ก็สำบายดีครับ มิตรรักแฟนรายการที่เคารพสู่ทุกคนครับพี่น้องมื้อนี้ผู้การดำเนินน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซผู้ให้ใหญ่นั่นละหนุ่มใหญ่ในตาสีเล็กหนีสินพอประมาณและบานปลายครับพี่น้องถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับ <laughs> โอ้ยมันโดนคักโดนแน่แท้ละหือ เนื่องจากว่าโทรศัพท์มันเต็มครับพี่น้อง โทรศัพท์มันเต็มแล้วเฮ็ดให้การถ่ายทำลำบากก็เลย บ่มีหม้องสิจัดเก็บครับพี่น้องก็เลยโอ้ยตายตายกูตายซะเนาะ <laughs> เอ้าก็มาพบกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทางประเทศไทยแหน่ประเทศลาวแหน่แล้วก็ประเทศ เขมรแหน่ประเทศพม่าแหน่ประเทศมาเลเซียแหน่ และที่ขาดเสียบ่ได้ก็คือพี่น้องจากประเทศ อินเดียครับพี่น้องอินเดียกับอินโดนีเซียครับพี่น้องโอ้ย <laughs> เอ้ยเอากาฝากขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนที่คอยติดตามรับฟังรายการเนื่องจากว่าประเทศอินเดียก็มีเรตติ้งหลายอยู่ครับพี่น้องหลายอยู่นะแล้วก็พี่น้องจากอินโดนีเซียก็หลายอยู่ครับพี่น้องโอ้ยเอาก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขุสุขคนที่คอยติดตามรับฟังรายการครับพี่น้อง หรือพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศครับพี่น้องบ่ว่าที่เป็นจากสหรัฐอเมริกา USA สหรัฐ USA ฝรั่งเศสเบลเยียมเยอรมัน ห่วยหลายครับพี่น้องหลาย <laughs> จากพี่น้องที่หลายประเทศครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นรัสเซีย แล้วก็ พูน ขึ้นไปทางบนครับพี่น้องไป เกาหลีใต้เกาหลีเหนือ ย้อนลงมาอีกก็ไม่ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ย้อนลงมาอีกก็มาฮอดฟิลิปปินส์ ก็ย้อนลงมาอีกก็ยังมาเข้าพี่น้องมาขึ้นฝั่ง มาทางฮ่องกงมา ขึ้น ฝั่งเวียดนามมานี่แหละครับพี่น้องเวียดนามเราเขามาทางอัน สาวขแมนครับพี่น้องสาวขแมครับพี่น้องอ่ะก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขุทุกคนที่คอยติดตามรับฟังรายการครับผมเอามื้อนี้ก็มีแนวที่พาพี่น้องเฮ็ดครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฮ็ดหลายแล้วล่ะว่าเฮ็ดหลายแล้วปูนอยู่ทางพุ่นครับพี่น้องทางพุ่นก็ปลูกต้นกล้วยครับปลูกต้นกล้วย แล้วก็มาทาง มาทางพี่ก็ขุดสระครับพี่น้อง ขุดสระ ขุดสระ ขุดโดยบักจกเลยครับพี่น้อง ขุดโดยบักจก <laughs> เนื่องจากว่าคนนั้น ชายในวัยเกษียณครับพี่น้อง วัยเกษียณที่บ่มีแนวเฮ็ด ก็เลยขุดบักจก ขุดสระ <laughs> เอ้า ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง เพิ่นว่า รู้สึกว่ามันสิเฮ็ดให้เฮาลำบากเหลือเกินครับพี่น้อง ถึงไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ ถ้าเอื้อถ้าเฟื้อ ก็เหมือนเนื้อในป่า ว่าซั่น โอ้ ถ้าเหมือนเนื้อในป่า ถึงไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ ถ้าเอื้อถ้าเฟื้อ ก็เหมือนเนื้ออาตมา เพิ่นว่าจั่งนี้ติ เพิ่นว่า ถึงไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ ถ้าเอื้อถ้าเฟื้อ ก็เหมือนเนื้ออาตมา ถึงเป็นญาติ อ๋อ ถึงเป็นญาติเป็นเชื้อ ถ้าไม่ใช่เนื้อ ถ้าไม่เอื้อเฟื้อ ไม่ใช่เนื้ออาตมา เพิ่นว่า โอ้ เอา เว้าไปเว้ามาหลงหน้าหลงหลังครับพี่น้อง <laughs> เอา ก็รู้สึกว่า แม่มเท่าใดล่ะนี่ โอ้ ก็เหมือนเนื้ออาตมา เพิ่นว่าคันถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ญาติ บ่แม่นญาติ บ่แม่นเชื้อครับพี่น้อง ถ้าเอื้อถ้าเฟื้อ ก็เหมือนเนื้ออาตมา ถึงเป็นญาติเป็นเชื้อ ถ้าไม่เอื้อไม่เฟื้อ ก็เหมือนเนื้อในป่า เพิ่นว่า อ่ะ มันก็มีความหมายอยู่ในตัวของมันแหละครับพี่น้อง คันถ้าเป็นญาติเป็นเยื่อ เป็นญาติเป็นเชื้อกัน คันถ้าบ่มีการเอื้อ บ่มีการเอื้อ บ่มีการไปมาหาสู่กันไปโดยตลอดจั่งซี้กะเฮ็ดให้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่ระหว่างน้องมันก็ขาดหายไปครับพี่น้อง ก็คือเนื้อในป่าล่ะ คือเนื้อในป่าครับพี่น้อง คันถ้าเป็นญาติเป็นเชื้อ คันถ้าเอื้อถ้าเฟื้อเฮากัน คันถ้าบ่แม่นญาติบ่แม่นเชื้อ แต่ว่าคันถ้ามาเอื้อมาเฟื้อกันอยู่จั่งซี้กะ จั่งที่ผมเป็นนี่ก็คือเป็นจั่งผู้กอง ผู้กองบุญเทครับพี่น้อง ผู้กองร้อยตำรวจเอกบุญเทกะถือว่าเป็นบ่แม่นญาติบ่แม่นเชื้อครับพี่น้อง แต่ว่าคันเอื้อคันเอื้อคันเฟื้อจั่งซี้มันก็เป็นเนื้ออาตมาก็คือเป็นส่ำญาตินะครับพี่น้อง อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณสุผู้สุคนที่คอยติดตามรับฟังรายการ ก็ฝากครับพี่น้อง ฝากไว้ ฝากไว้ คันถ้ามิตรรักแฟนรายการที่คอยสนับสนุนกะ ที่สิคอยสนับสนุนกะขอให้โทรเข้ามาครับพี่น้อง 0969746185 ครับ 0969746185 ร้อยตำรวจเอกสมาส สินทรครับ อ่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่คอยติดตามรับฟังรายการ กะมื้อนี้คือสิแม่นเอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง กะอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ผมนำแหน่ กดแชร์ให้ผมนำแหน่ กะกดแชร์ให้ผมนำแหน่ กะขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณสุผู้สุคนครับผม ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ อย่าลืมเด้อ กดซับสไครบ์ อยากเป็นยูทูบเบอร์ คุณก็ทำได้ ซอยกันกดเข้ามา สิได้พามาม่วน